เหลือ ต่อมาอีกนิดหนึ่งครับท่าน ประธานที่เคารพ ท่านผู้อภิปรายท่านได้แลบมานิดหนึ่ง ว่าภรรยาผม ไปเป็นถูกปปช.ดำเนินการอะไรก็ไม่ทราบพูดไปชัดนะฮะแต่เรื่องนี้ผมเป็นคนโปร่งใส แล้วก็ พูดได้อย่างเต็มปากว่าภรรยาผม จริงๆมาอยู่กันมาก็หลายสิบเป็นสิบปีแล้วสิบสิบสามยี่สิบสามสิบปีแล้วแต่เพิ่งจดทะเบียนสมรสครับ เนื่องจากเป็น อยากเป็นภรรยารัฐมนตรีเพื่อมีเกียรติ สมรสเมื่อปีนี้เองปีห้าสิบห้า ท่านครับนักการเมืองนั้น มีแต่ว่ามาเมื่อมาทำงานการเมืองแล้วเลิกจดทะเบียนเลิกกับเมีย ผมพอมาทำการการเมืองแล้ว เมีย มาแต่งงานด้วยจดทะเบียนสมรส ท่านคิดดูที่ว่าผมจะมีเรื่องทุจริต คิดไม่ชอบบ้าบอเหล่านี้หรือไม่ครับ ภรรยาผมถูกโกง ก็ว่ากันไปตามคดีความเป็นขึ้นศาลก็ขึ้นไป ท่านถาวรเสนเนียมถ้าท่านถามอีกนิดหนึ่งท่านจะรู้ว่าอะไรคือจริงอะไรคือเท็จเพราะท่านก็เป็นนักกฎหมาย ที่ยิ่งใหญ่อยู่นะครับขอขอบคุณครับ
ครับมีท่านสมาชิกที่จะอภิปรายต่อเชิญนะ
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมธนิตพลชัยนันท์ พรรคประชาธิปัตย์ จังหวัดตาก